เอสตราด้าหวังได้ชกกับเจสซี่โรดริเกซในปีหน้า หากพูดถึงรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ในตอนนี้ ไม่ว่าใครต่างก็นึกถึงชื่อของเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ก้าวจากการเป็นมวยแทน มาเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทที่เอาชนะอดีตแชมป์โลกมาแล้วสองคน ทั้งคาร์ลอส เควลาร์และเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น สำหรับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี แฟรนไชส์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทที่เคยเอาชนะทั้งคาร์ลอส เควลาร์และศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นมาแล้วเหมือนกัน ในตอนนี้เองเขาหายจากโควิด สิบเก้า แล้ว และกำลังฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวชกไฟต์ต่อไป ได้เปิดเผยว่าเขาสนใจที่จะชกกับเจสซี่โรดริเกซเหมือนกัน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า เจสซี่โรดริเกซเป็นคนหนุ่มที่มีทุกอย่าง เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่ถนัดซ้าย หวังว่าเราจะได้ชกกันในปีหน้า ไฟต์กับเขาจะเป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยม ฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้ากล่าว เดิมที ดับเบิลยู บี ซี วางแผนให้ทางฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าชกกับโรมันกอนซาเลส และให้ทางคาร์ลอส เควลาร์ชกกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น จากนั้นให้ผู้ชนะจากทั้งสองไฟต์มาชกกัน เพื่อหาแชมป์โลกตัวจริงของรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ แต่แผนดังกล่าวล่มไปไม่เป็นท่า หลังจากไฟต์ระหว่างฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้ากับทางโรมันกอนซาเลสยกเลิกไป เพราะทางฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าติดโควิด ทำให้โรมันกอนซาเลสเปลี่ยนไปชกกับฮูลิโอซีซ่ามาติเนส โดยมีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี โกลเป็นรางวัล ในขณะที่ไฟต์ระหว่างคาร์ลอส เควลาร์กับทางเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ก็ล้มไปเพราะทางเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นป่วยก่อนการชก แถมคาร์ลอส เควลาร์ยังแพ้มวยแทนอย่างเจสซี่โรดริเกซ และในเวลาต่อมาทางเจสซี่โรดริเกซก็ชนะเจ้าแหลมศรีสะเกษ ถ้าหากว่าฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าได้ชกกับทางเจสซี่โรดริเกซจริง ผลออกมาเป็นทางเจสซี่โรดริเกซที่ได้รับชัยชนะ มันคงจะเป็นการเปลี่ยนผ่านวงการมวยรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ให้ก้าวสู่ยุคใหม่ของคนหนุ่มโดยสมบูรณ์แบบนั่นเอง